นี่พี่น้องทายว่าเฮ็ดเมนูใดมื้อนี้ มีเห็ดฟางกับหมูสับพี่น้อง อันนี้เครื่องเทศพี่น้อง ว้าว อืม โอ้หอมไหมพี่น้องหอมมะนาวข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บๆพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม
สบายดีและสวัสดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวลาวสิพามาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยไปลุย
นี่พี่น้องทายว่าเฮ็ดเมนูใดมื้อนี้ มีเห็ดฟางกับหมูสับพี่น้อง ให้ทายเป็นเมนูใด นี่พี่น้องเครื่องปรุงพี่น้องเนี่ย เห็ดฟางหมูสับ อันนี้เครื่องเทศพี่น้อง ว้าว มื้อนี้บ่าวลาวเฮ็ดเมนูไอ้ ลาบเห็ดเฟืองใส่หมูสับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลาบเห็ดเฟืองใส่หมูสับพี่น้องบ่แม่นซุปได้พี่น้องเอ้ยลาบ เห็ดเฟืองอันนึงสุกแล้วพี่น้อง เพราะว่าไอ้ หนึ่งใส่หวดอย่างดีพี่น้องเอ้ย สุกแล้วฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ยังฮ้อนอยู่ เราต้อง ซับเอาจักหน่อยหนึ่ง อืม ใครยังบ่เคยกินแนะนำให้ลองเด้อพี่น้อง แซ่บได้แซ่บพี่น้องเราเคยกินเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มันก็ดีกว่าเฮาแบบ มันก็แซ่บกว่าเฮาซุปเห็ดเฟืองอย่างเดียวพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นซุปเนาะ แนวเฮ็ดแบบลาบเอานี่ ก็ว่าง่ายกับลาบหมูเลยพี่น้องเอ้ยแต่เฮาจะใส่เห็ดฟางเนาะพี่น้อง ลงไปเลยพี่น้อง คนเข้ากันก่อนพี่น้อง คนให้หมูกับเห็ดมันเข้ากันจักหน่อยหนึ่งก่อน มาบัดนี้ ตามด้วยเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงเขาก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเนาะ เอาน้ำปลานำไปก่อนจวด มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยเด้อพี่น้อง ใครอยากเค็มก็ใส่หลายใครบ่อยากเค็มก็ ใส่ให้มันพอดีโอ้ย อ้าว อันนี้ผงนัวพี่น้อง อันนี้ก็ใส่น้อยก็แซ่บน้อยอีกคือเก่าอันนี้ก็ได้ อ้าว มักสำได้ให้ใส่สำนั้นพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พริกป่นพี่น้องเอ้ย ทีเด็ดพี่น้องนี่ นี่เครื่องหอมเครื่องเทศพี่น้อง ฝังเม็ดพี่น้องฝังเม็ด เอาใส่ใส่พริกสดนะพี่น้อง งานนี้แม่บ้านเพชรบุรีบ่เคยบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บ่ทนสิโดนด่าอีกพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เป็นลาบแล้วพี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตองหยังพี่น้องเอ้ย อืม ซ้ำนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าลาบแล้วเนาะ ข้าวคั่วใน ข้าวคั่วไว้ใส่บัดท้ายพี่น้องเอ้ย คั่วเองนั่นนี่ คั่วกันแล้วเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตำแล้วเมื่อกี้นี่ ในระหว่างที่เรารอเฮ็ดสุกเราก็ นั่งคั่วข้าวพี่น้องเอ้ย อืม บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าซุปเห็ดเฟืองพี่น้องเนาะ แต่นี่มันกลายเป็นลาบซะงั้นพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ใส่ครบเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมีน้ำปลา ชูรส ข้าวคั่วพริกป่น เอ็ม ยู เอ็ม พี่น้องเอ้ยบ่ได้โฆษณาเด้อ มันแซ่บเราก็ซื้อมากินของมักนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปแซ่บๆบัดนี้ หาได้ชิมให้เบิ่งก่อน เรียบร้อยพี่น้อง อืม โอ้หอมไหมพี่น้องหอมมะนาวข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ชิมก่อน อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืม แซ่บๆพี่น้องเยี่ยมเยี่ยม ไปไป ไปตั้งโต๊ะพี่น้องบัดนี้ไปกันเลยไป โอเคพี่น้องมามาบัดนี้แซ่บๆนำกันมา อืม
แซ่บอีหลีบ่
ใช่ลูก
กินฉี่บ่
no ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บดี
เมนูนี่แซ่บพี่น้องเคยเฮ็ดกินแหละ
อย่างที่ต้องเว้า
ไม่มีเลย
อืม
มันไม่มีความนะลูกกินแล้ว
อืม มันต้องเจอลูกโดดพี่น้อง
เสร็จแล้ว
ว่าทำประเทศเพชรอะไรพี่น้องเนาะ นั่นจะเพื่อไม่บ้านเพิ่น เอาต้องมากักเอามันนี่
งามค่ะ
มะเขืองามพี่น้องแซ่บ
โอ้แม่จะพาไปไปไปถึงลูกค่ะไม่ถึงถึงแล้วแต่ลูกเข็น แต่ลูกเข็น ดีนะที่ไม่มีคนมากด เดี๋ยวให้เอานี้
อืม ลูกด้วยพี่น้องเอ้ย เบาลูกเบาหน่อย อันนี้อะไร
ตุ๊กตายานี้
กินอย่างเดียว
บอกว่าอะไรยายห่างพี่น้อง กินกินหิว
มี ฝีมือ ฝีมือครัว
ครับ อันนี้คือแกะเบิ่งบ้งนะพี่น้องเด้อข้างในบางทีมันแมงมันมีบ้งเนาะเราต้องเช็คก่อนจะกินพี่น้องเลย
มีรู
อะไรบ้อง
บุ้งไงลูก
หนอน หนอน
บุ้ง
หนอนไง
หนอนเล็ก
หนอน
อืม
ๆไม่จุได้นะตัวน้อยๆอ่ะ
หนูหนูเห็นมันที่รางเต็มเลยหนูเก็บเอามาใส่รถเลย
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย เอ๊ะ
<laughs> นางกลัว
นี่ไง ออกมาเร็ว
ไหน
เนี่ยมันกำลังจะออกมา
ตัวน้อยเองนั่นบอก
อืม
แมงน้อยๆแบบนี้มันไม่กัดหรอก
โดดลูกโดด ยิบจ้ะ
สดชื่นนะพี่น้อง คำสุดท้ายปะ อืม คำสุดท้ายพี่น้อง เผ็ด กินนะ
เผ็ดก็กินน้ำสิ จะมาให้หนูเบิดทำไม
อืม
ไปเอาน้ำให้แม่หน่อยลูก แก้ว
โอเคพี่น้อง อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเลยแซ่บหลายโอ้สุดยอดเลย ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้กะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กันเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้อง